สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเช้า ตอนนี้หกโมง ฝนผึ่งยาเม็ดไปเบิ่ง ปลูกเมื่อวานเหลือส่ำนี้พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ มันสิเป็นแนวใด บ่ปลูกหลายหยังว่าปีนี้เบิ่ง เบิ่งฝนตกเมื่อคืน น้ำไหลบ่ทันตก พอดีแล้วมันตกมันสิได้รู้ว่า เราต้องกวยหม้องใดให้มัน น้ำไหลตก มันยังขังอยู่ สองแปลงนั้นคือเพาะผักกาดขาว กวางตุ้งดอก ฝนตกแล้วใหม่ๆพี่น้อง บรรยากาศดีดี อืม บักพริก ปลูกเมื่อวานนี่ เออ อาจจะดีเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ยกแปลงขึ้นสูงได้นั่น อืม เอ้ย ใส่อีบูทได้บ่ใส่บ่ได้เด้อีบูทนี่ เข้าสวนจื้นๆเนี่ยต้องใส่อีบูท อืม ริมฟ้า นกก็เริ่มออกมาบินมาแซวแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงเครื่องบินหวา ถ้าเราเอาเอาอันนั้นใส่ เอาเฟืองใส่เด้พี่น้อง มันก็จะลดแรง เวลาเราหดเราหดหรือว่า ฝนตกมาจั่งซี้ หน้าเพิ่นก็สิบ่บ่บ่รัด เพราะมันไปไปกระทบกับเฟืองก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นจั่งลง อืม อืม นี่หม้องนี้ยังสูงอยู่ต้องกวยใหม่ กวยให้มันต่ำรองลงมานี่ อุ๊อุ๊อุ๊ล้มซะเนาะ มื่นมื่นพี่น้อง เชะเบะเชะเชะเชะ เนี่ย มื้อนี้ ว่าสิมาจัดการแปลงนี่พี่น้องเอ้ย นี่จัดการหญ้าแปลงนี่ แต่ว่าอันต้นอันนี้สิบ่ทันได้เอาออก แปลงนี่มันสิปลูกพวกผักกาดล่ะพี่น้อง ผักกาดหรือกวางตุ้งดอกที่ปลูกปีกายนี่ ผักกาดหรือแปลงดอก มึงก็ตายไปทีละต้นสองต้นบักหุ่ง อืม บ่ได้เก็บ เบิ่ง มันยาวเบิด ตำลึง ไม่ได้เก็บเลย นู่นผักกะเดา เนี่ยว่าสิมาเสียหญ้าแล้วโยง โยงแบบนั้นล่ะพี่น้อง โยงเป็นแปลงไว้ แต่ว่าต้นใบกะเพราสิพอได้เอาออก อืม อากาศสดชื่นหลังฝนตก อืม ผักกะเดาต้นนี้อร่อยมากเลย ตัดไว้ ตัดไว้ เว้าแล้วก็ไปเอาเสียมมาก่อน อืม เบิ่งมะระขี้นกขึ้นแล้วนี่ นี่ ส่วนนี้ว่าสิอันนั้น ว่าสิหว่านอิหยังเกาะ หว่านผักชีลาวพี่น้อง ชีลาวแหน่ ผักชีไทยแหน่ ก็สิเอาปลูกแซมๆไปกับนำแปลงผัก อ้อ บักนาวหล่นละหน่วยหนึ่ง มะนาวร่วงไปลูกหนึ่งเลยนั่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ เอาเสียมไว้ไสน้อ นำหาเสียมเด้อบัดนี้ เสียมอยู่ไส อาเสียมอยู่ไส หึ มื้อวานเอาเสียมไว้ไสน้อ โอ้ พู้น อยู่ในต้นบักม่วงพู้นพี่น้อง เฮ็ดถุงมือหลุดมืออีกต่างหากว่าบัดนี้ ไปนำหาเสียมก่อน อุ้ย เนี่ย สิมาจัดการกวยขี้ดินขึ้นให้มัน ขอบมันพังเบิด อืม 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 อุ๊ย อันนี้บักจก ไว้ถ้าขุดโยง ถ่ายคลิปแล้วพู้นล่ะจั่งสิลงมือ ไปเอาเสียมก่อน พี่น้องเอาผักบุ้งไปกินแหน่นี่ อืม ผักบุ้งออกดอกเบิดแล้วนี่ ว่าสิท่าอัน ตัดไปใส่ตู้เย็นซะละ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนจั่งสิตัด ตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ให้น้องไผ่ มายามใดก็จั่งว่ากัน เฉียมเฉียม เนี่ยเพิ่นไหลตกล่ะ ยังอยู่ทางนี้เพิ่นไหลทันตก ต้องกวยใหม่ ทางพู้นยังต่ำอยู่ ต้องเพิ่นให้เพิ่นต่ำลงมาเรื่อยเรื่อย ต้องกวยทางพู้นลงมาลงมา ว่าสิเอากองหญ้ากองนี้ไปเฮ็ดปุ๋ยพี่น้องพู้น สิเอาไปไว้พู้น โอ้ย นก นกเริ่มมาแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ <coughs> ไปแล้วจ้ะ เบิ่งลมว่อยๆ หลังฝนตก นกก็บินออกมาแล้ว ออกจากรังแล้ว ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ